ครับผมวันนี้เราเทรนกันใช้เลื่อยแล้วก็ใช้เตาไปแล้ว มาดูนะสำหรับผู้หญิงที่จะตัดไม้ในแท่นวงเดือนครับ เอาเริ่มเลยครับ โอเคกางมือออกโอเค โอเคครับ โอเคครับถือว่าผู้หญิงก็ใช้ได้เทรนแค่5นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถามว่าอันตรายไหมอันตรายทุกเมื่อนะต้องมีสติแล้วก็ความชำนาญนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ครับผมที่ปราจีนบุรี JT8 ลงเรียบร้อยจุดเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งแท่นเลื่อยเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้นะคุณลุงทดสอบนะครับหลังจากที่เทรนกันได้ ประมาณ5นาทีคุณลุงเอาเลยครับ โอเค นี่ฮะเป็นเรียบร้อยแล้ว ตัดขวางอีกแนวนึงครับตัดขวางอีกแนวหนึ่ง เอานอนลงเลยโอเคอย่างนั้นแหละครับ โอเค เนี่ยฮะช่างไม้เก่าเนี่ยแค่ติดตั้งให้เทรนให้แค่5นาทีก็เป็นแล้วไม่ยากครับไม่ยาก ครับผมตรงนี้ train กันสดๆเลยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับโอเคคุณลุงปิดเครื่อง เนี่ยติดตั้งเรียบร้อย train เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ้าตัวนี้คืออะไร <laughs> ผ้าตัวนี้ไม่ได้มาตาก
กันฝุ่น
กันสะเก็ดกระเด็นใส่ตานะใส่แว่นก็ได้กันตัวนี้ไว้ก็ได้นะอันนี้เป็นเทคนิคแบบชาวบ้านๆเนาะ เนี่ย
พูดเรื่องอะไรว่าใส่แว่นบ่ได้
เวลาขี้เลื่อยมันตีหมุนมามันก็จะโดนผ้าไม่โดนหน้าเรานั่นเองนะครับ ครับผมนี่ก็แท่นเลื่อยนะมอเตอร์4แรงใบ24นิ้ว40ฟันแล้วก็ JT8 ที่ปราจีนบุรี train ทั้งการจุดเตาการปิดประตูแล้วก็ทั้งการตัดไม้นะครับ
โอ้
ครับผมฐานที่ปราจีนบุรีเนี่ยสุดยอดจริงๆสวยงามเลยเป็นไงครับเจ้าของฐาน
โอ้ตอบโจทย์เลยครับ
ตอบโจทย์อีกหนึ่งท่านแล้วครับตอบโจทย์ฐานงามอีหลีเนาะ
<laughs> เอองามงามครับ
สุดยอดเลยนะครับ
เออสุดยอดครับเป็นแท่ง
ยุบน้อยเดียว
มาเดียว
ต่อไปก็เจอกันที่ระยอง JT9 นะครับ เรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม